สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อกันนะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์การโดนปล้นที่บราซิลให้ฟังหลังจากอยู่ที่นี่มา1 ปี 2 เดือน ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงมาเกิดขึ้นตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะคะ ในการโดนปล้นครั้งแรกในชีวิตก็มาติดตามกันค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ขอแนะนำตัวก่อนว่าเราชื่อกันนะคะ เรามาอยู่ที่บราซิลได้1 ปี 2 เดือนนะคะ เมืองแรกที่เราอยู่ก็คือเมืองปีป้า แล้วก็เราก็ย้ายมาอยู่ที่นาตาวนะคะ คือเรามีเพื่อนอยู่ที่นาตาวใช่ไหม แล้วเพื่อนอ่ะบ้านอยู่ของเพื่อนอยู่ที่บาเลงบาเลงก็คืออยู่ในรัฐ ปาราปาราก็คืออยู่ทางตอนเหนือของบราซิล เป็นแหล่งที่แบบสวยแล้วก็อาหารอะไรคือดีทุกอย่าง คือเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยแบบ you ต้องไปภาคเหนือนะทุกคนในบราซิลก็คือแบบ you ต้องไปทางตอนเหนือนะแล้วก็โอเคเราอยากไป ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บาเลงเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนได้ประมาณ1เดือน4อาทิตย์นะคะที่ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นโซนที่ชื่อว่าอิควาราซีอิควาราซีเนี่ยมันจะอยู่ไกลจาก เมืองบาเลงเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงหรือว่า40นาที ถ้าแบบนั่ง Uber นะคะ ทุกครั้งที่เราไปที่บาเลงเนี่ย ก็พยายามจะแบบไปนอนบ้านเพื่อนก็คือเพราะเราจะได้เที่ยวกลางคืนเยอะมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องแบบนั่งรถแบบดึกอะไรเงี้ยกลับมาที่นี่นะคะ วันที่เกิดขึ้นในการถูกปล้นเนี่ย ก็คือวันที่3พฤศจิกา2556 2566ค่ะ แบบคิดว่าเออไหนๆก็แบบจะไปในเมืองแล้วก็แบบเตรียม backpack ใส่ iPad จะไปตัดวิดีโอจะไปทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบทุกอย่างที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็คือใส่กระเป๋า แล้วก็พร้อมกับ เสื้อผ้าที่จะไปนอนนะคะ เพื่อจะรอที่จะไปเที่ยวกลางคืน เพราะว่าคือวันศุกร์คืนนั้นนะมันจะมีเทศกาลที่ชื่อว่า Feira do Açaí นะคะ ก็คือจัดขึ้นที่ท่าเรือที่เขาจะมีการขนส่งแบบอาซาอิเป็นแบบเป็นผลไม้เป็นเม็ดเล็ก ๆนะคะ ที่เขาไว้ทำแบบ เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูมันคือเป็นอาหารสำหรับที่นี่มาก ก็แบบเป็นอาหารประจำชาติเลยก็ว่าได้เขาก็จะขนส่งอย่างเงี้ยเป็นตลาดตอนเช้า แล้วมันจะมีแบบตรงนั้นอ่ะเขาก็เลยแบบจะจัดเป็นดนตรีแซมบ้านะคะ
Pode chorar, pode chorar. O meu castigo ficou comigo. Sem
แบบว่าให้คนมาแบบมาเที่ยวมาดื่มด่ำเสียงเพลงอะไรเงี้ย ก็แบบจัดตลอดทั้งคืนยันแบบรุ่งเช้า เราก็เลยแบบไปที่นั่นกัน ที่นั่นอ่ะคือมันอันตรายมากเพราะมันแบบอยู่เป็นโซนที่แบบโซนสลัมอะทุกคน แล้วเพื่อนก็แบบบอกว่าเออแบบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ระวังนะ เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่แบบเขาไปกับเพื่อนของเราใช่ไหมก็โดนปล้นโทรศัพท์ไปแล้วแล้วโอเคแล้วก็โอเคได้เดี๋ยวจะระวังตัวแล้วเพื่อนบอกว่าเออเวลา ทำโทรเวลาเก็บโทรศัพท์ใช่ไหมก็ให้เก็บไว้ตรงนี้นะคะเก็บเอาไว้แล้วก็เอาเสื้อขึ้นมา เราก็โอเคทำอย่างนั้น ก็เราไม่ได้โดนปล้นไม่ได้อะไรเพราะแบบเราก็แบบหูตาอะไรเงี้ยก็แบบดูตลอดเวลาก็คือ ระวังตัวตลอดเวลาคือเราเป็นคนระวังตัวมากนะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนปล้นเพื่อนอ่ะก็ง่วงนอนใช่ไหมแล้วเพื่อนที่เราจะนอนบ้านด้วยชื่อว่าทาเลสก็คือเขาอ่ะไม่ได้มาเที่ยวที่ซาร่าดูอาไซกับเราเขาอ่ะไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนอีกหลายๆคนของกลุ่มของเขาใช่ไหมแล้วเราจะก็นัดเจอกันที่บาร์แห่งหนึ่งเพราะเป็นบาร์ที่เขาอยู่สุดท้ายนะคะเราก็เลยเรียก Uber Moto ไปเพื่อจะไปหาเขาตอนนั้นแบบตี 3พอเราไปถึงใช่ไหมก็แบบเพื่อนทุกคนก็คือกองอยู่ด้านนอกเพราะว่าร้านปิดแล้วก็แบบคิดไล่คนอื่นแบบออกจากร้านบอกว่าเออจะปิดแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปถึงก็เขาก็กองอยู่ตรงนั้นแบบประมาณ10-15 คนอะไรเงี้ยบางคนก็ขับรถกลับบ้านบางคนก็เรียกแบบแท็กซี่กลับบ้านนะคะแบบก็เหลือประมาณสุดท้ายก็เหลือประมาณแบบ8 คน แล้วก็ทำความรู้จักพูดคุยกันเออไอชื่อนั้นนะไอชื่อนี้เอออยู่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคทำความรู้จักกันแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราไปนั่งกินแบบแม็กกันดีกว่าแล้วก็แบบไปนั่งคุยกันมากขึ้นแล้วก็ได้หาอะไรกินก่อนที่จะกลับบ้านเพราะเพื่อนก็เมากันนะคะส่วนเราแบบเราไม่ได้กินอะไรเลยระหว่างที่เดินไปจากร้านใช่ไหมร้านที่ว่าโฟชูลูปูก็คือเดินไปแมคโดนัลด์ประมาณ5ไม่ถึง10 นาทีอะทุกคนคือเป็นที่คือบาร์นี้เป็นบาร์ที่เราชอบไปมากไปบ่อยมากแล้วหลังจากที่เราไปบาร์นี้เราก็จะจบที่แมคโดนัลด์ทุกครั้งครั้งนี้ก็เหมือนกันทุกคนแล้วประเด็นคือปกติเมื่อก่อนเราจะเดินแบบ2 คน 3 คนใช่ไหมแต่คืนนี้เราเดินกัน8 คนทุกคนแล้วแบบระหว่างที่เดินไปใช่ไหมเราก็แบบดูซ้ายดูขวาตลอดคือมันเป็นสัญชาตญาณของเราที่แบบพอเรามาอยู่ที่นี่เราก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นแล้วเราอ่ะยืนอยู่เดินอยู่คนสุดท้ายใช่ไหมของแบบของกลุ่มที่เดินไปแล้วเราก็หันไปดูแล้วเราก็เห็นว่ามันมีมอไซค์2คน มอไซค์2คันขับเข้ามาแล้วแบบ2 คนต่อคันแล้วเขาไม่ใส่หมวกกันน็อก แล้วเขาอะมาอย่างเร็วเลยมาอย่างเร็วแล้วก็แบบมาจอดที่กลุ่มเราแบบ อยู่ที่ท้ายกลุ่มคันหนึ่งแล้วก็อยู่ที่แบบต้นกลุ่มคันหนึ่งแล้วเราตกใจแล้วเราก็แบบวิ่งวิ่งไปแอบหลังเพื่อนที่แบบอยู่ฝาผนังใช่ไหมแล้วเราก็มี backpack อยู่เราก็แบบคือเธอจะว่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วคือเอาอะไรก็ได้อย่าเอา backpack ไปอย่าเอา backpack ไปอย่าเอา backpack ไป แล้วไอ้กลุ่มโจรใช่ไหมเขาก็เอาปืนนะคนมาจี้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 บอกว่าเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาทำไมอยากตายแล้วอยากตายเลยเอาโทรศัพท์มาอย่างนี้ แล้วเขาอะเดินมาที่เราใช่ไหมแล้วเขาไม่ได้พูดอะไรเว้ยแต่ว่าเขาอะเลิกเสื้อเราขึ้นแล้วก็เอาโทรศัพท์ที่เราซ่อนไว้เอาไปคือเหมือนเขารู้ว่าเราอะเอาโทรศัพท์ซ่อนไว้ตรงไหนอะเราก็แบบ เจ็บใจมากที่แบบว่าตรงนั้นแต่คือเราก็รู้สึกดีที่แบบว่าเขาไม่ได้เอา backpack เราไปแล้วเขาพอเขามันจะไปใช่ไหมว่า ไปให้เร็วไปให้เร็วอย่ากลับมาเอา backpack อย่าเอากลับมา backpack ของเราคือในหัวคือคิดแต่เรื่องแบบ backpack ตลอดเพราะว่าแบบใน backpack มันมี iPad ไงแล้วแบบไม่อยากจะเสีย iPad ไปเข้าใจไหม อันนี้โจรก็แบบขับรถไปแล้วทุกคนก็แบบ stun ทุกคนแบบเชี่ยเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็แบบอยู่ใน โหมดที่แบบช็อกกันอะทุกคนก็แบบรีบรีบรีบเดินไปแม็กพอเราถึงแม็กแล้วก็ตั้งสติ พวกเราก็เลยแบบ รีบไปกันที่สถานีตำรวจ ถามว่า ทุกคนโดนปล้นโทรศัพท์มีโทรศัพท์สำรองได้ไง เพราะว่ามันคือ สิ่งที่ทุกคนที่นี่นะคะเขาทำกันก็คือพกโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งคือให้โจรเครื่องหนึ่งคือเครื่องที่ใช้ประจำ มันเป็นแบบการป้องกันตัวที่แบบว่าคือเหมือนเขาเตรียมตัวเตรียมใจรู้แล้วว่าแบบเออมันจะมีโอกาสที่โดนปล้นนะคะ ถ้าเกิดโดนปล้นก็ยังมีโทรศัพท์สำรองที่เอาไว้แบบติดต่อสื่อสารกันให้กลับบ้านได้ให้แบบเรียก Uber ได้อะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนประมาณแบบสี่ห้าคนที่เขามีโทรศัพท์สำรองเขาก็แบบเรียก Uber เรียกโทรหาพ่อแม่ ไปที่สถานีตำรวจอะไรเงี้ย แล้วก็ เราก็แบบเรียก Uber ไปสถานีตำรวจ เราก็ไปแจ้งความอะไรเงี้ยมันแล้วคือ อันนี้ทุกคนนะเราจะบอกให้ทุกคนนะว่าใครที่ใช้ Apple นะ ให้จดรหัสอีเมลเอาไว้ ก็คือเป็นรหัสที่แบบมันจะเข้าไปในไอ Apple ID แล้วก็สามารถดูได้ว่าอีเมลของเครื่องของเราคืออะไร เพราะตำรวจสามารถเช็คไอใช้รหัสอีเมลเนี่ยเช็คโทรศัพท์ของเราว่ามันอยู่ที่location ไหนได้ โดยที่แบบโทรศัพท์อีกเครื่องก็สามารถดูได้นะทุกคน ก็คืออยากจะให้ จดเอาไว้เพราะว่าสำคัญเวลาโทรศัพท์หายหรือว่าโดนปล้นอย่างเรานะ คือเราโชคดีที่เรามี iPad ไง เราก็เลยเข้าไปดูใน Apple ID แล้วก็แบบดูว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยอีเมลมันคืออะไรserial number คืออะไร เพราะแบบตำรวจสามารถใช้ข้อมูลนี้เพื่อเช็คโทรศัพท์เราได้ ก็นั่นแหละทุกคนก็แจ้งความอะไรเสร็จ แล้วก็กลับมาถึงบ้านเพื่อนที่ชื่อทารัสเราก็แบบเปลี่ยนรหัสทุกอย่างที่แบบอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เป็นการป้องกันใช่เพื่อนเราที่ชื่อทารัสใช่ไหมเขาไม่ได้โดนแค่โทรศัพท์อย่างเดียวไงเขาโดนแบบ บัตรเครดิตแบบสามใบ นางก็งงว่าเธอจะเอาไปทำไมสามใบ แต่ว่าโอเค นางก็เอาไปสามใบใช่ไหม แล้วปกติอะนางจะเอาโทรศัพท์ไป <laughs> เอาฟิล์มหนึ่ง <laughs> อันนี้คือเป็น
Estraguei teu filme.
ซี อันนี้เป็นญาตินะคะของเพื่อนที่เรามาอยู่ที่นะคะเพื่อนที่จากนะคะที่อยู่ที่บ้านเกิดเขาอยู่ที่นี่เป็นป้าเขา กว่าจะได้นอนคือประมาณ7 โมงเช้ากว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ รู้สึกว่า พยายามมองให้ดีว่าเออแบบ ก็รู้สึกว่าเราได้เอาตรงเนี้ยมาเป็นบทเรียนว่าครั้งหน้าเราจะทำยังไงกับตัวเรามากขึ้นว่าแบบ เอออย่าเดินกลางคืนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเดินกันหลายกลุ่มหรือว่าจะเดินกันบ่อยขนาดไหน แต่อย่าเดินกลางคืนบนถนนที่มันเปลี่ยวเพราะไอ้พวกโจรคือมันแบบ มันไม่ได้สนใจอ่ะ มันแบบ มันจะเอามันก็ต้องเอาให้ได้อ่ะ แบบยิงเธอให้ตาย ฉันก็จะเอาโทรศัพท์เธอให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แต่ถามว่าเอาจริงๆนะแบบเรารู้สึกเราอยู่แบบ1 ปี 2 เดือนเราว่ามันไม่ได้อันตรายแต่คุณต้องระวังตัวเองอะเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ก็นั่นแหละ ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านมา 5 วันแล้ว ก็จัดวันเกิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ได้สนใจโจรเลยค่ะ ถูกปล้นก็ต้องจับนะคะวันเกิดแล้วก็ ตอนนี้ก็คือตำรวจก็ดำเนินคดีอยู่ ก็หาโทรศัพท์ให้ก็ต้องรอนะคะ ตามคิว เพราะว่า ก็คนโดนปล้นเยอะค่ะ <laughs> ส่วนเพื่อนก็แบบ keep update กันว่าเอ้ยแบบ you ต้องแบบใส่ฟอร์มนี้นะคืออันนี้เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบเราโดนปล้นกันหลายคน แล้วแบบทุกคนก็คือแบบกระตือรือร้นในการหาโทรศัพท์กันมาก เราก็เลยแบบไปสถานีตำรวจเกือบทุกวันนะคะ เพื่อจะแบบคิดว่าเอ้ยตอนนี้แบบ I แบบเจอ location นะแบบโจรมันแบบเปิดโทรศัพท์แล้วแบบ location มันขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบตรงนี้นะเป็น location นี้นะเผื่อตำรวจจะใช้เป็นแบบเป็นหลักฐานในการแบบไปจับพวกมันนะคะ นั่นแหละ 1 ปี 2 เดือน เกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นเพราะว่ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วก็เป็นความประมาทเองนะคะ ที่แบบ เสือกเดินกันไป <laughs> บนถนนที่มันมืดๆตอนตี 3นะคะ แต่ว่ามันก็คือสำหรับเรามันเป็นเรื่องปกติไง เพราะว่าแบบเราก็ทำอย่างนั้นตั้งแต่มาวันนี้แรกๆ ก็แบบเดินไปแมคโดนัลด์ทุกครั้งก็ไม่เคยเกิดขึ้น แค่วันนี้เป็นวันที่โชคร้ายแค่นั้นเอง แต่ก็ดีแล้วนะคะรู้สึกโชคดีที่แบบตัวเองก็ยังมีชีวิตรับรอดปลอดภัยไม่ได้เกิดอันตรายไม่ได้โดนยิงไม่ได้อะไรทั้งนั้น คือปลอดภัยสภาพจิตใจก็ดีปกติค่ะเอาจริงนะมันก็ดีนะไม่มีโทรศัพท์ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ใช้ทุกคน แล้วก็ใช้ iPad อยู่นะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะวางแผนจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ถ้าไม่ได้โทรศัพท์เก่ากลับมา ก็คิดว่าอาจจะซื้อแบบโทรศัพท์ที่โทรเข้าโทรออกจบแค่นั้นค่ะ แล้วก็ออกจากบ้านก็จะไม่พกอะไรไปเลย ก็เดี๋ยววิดีโอหน้า <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นวิดีโอแรกที่มาเปิดตัวของเพจนะคะ ก็โดนปล้นนะคะในบราซิล แต่ว่าเราอะก่อนหน้านี้เราก็ถ่ายวิดีโออะไรไปเยอะมากนะ เราก็จะมาตัดต่อแล้วก็ลงให้ทุกคนดูนะคะ ว่าชีวิตการใช้ชีวิตในบราซิลของเราเป็นยังไง เรามีเพื่อนอะไรยังไง เราวัฒนธรรมอะไรเงี้ย ทุกอย่างนะคะ เราก็จะแบบโพสต์ลงเรื่อยๆหลังจากนี้ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่แบบต้องมาเริ่มต้นการเที่ยวบราซิลแบบโดนปล้นนะคะ ไม่เป็นไร ก็ยังมีสิ่งดีๆเยอะมาก มันก็มีเหตุผลนะคะ ที่ทำไมเราถึงไม่ยอมกลับบ้าน ก็ยังอยู่นี่อยู่นะคะ ก็คนที่นี่น่ารักค่ะ น่ารักมาก ก็นั่นแหละ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตไปให้เรื่อยๆ ส่วนเดี๋ยวจะมาอัปเดต trick การป้องกันตัวเอง การแบบเที่ยวยังไงให้แบบสบายใจ แล้วก็การดูคนยังไงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับวิดีโอนี้ เดี๋ยวเราจะเจอกันในวิดีโอหน้านะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยจะลงวิดีโอให้บ่อยๆ แล้วก็อัปเดตบ่อยๆ หน้าเพจของเรา โอเค จบแค่นี้ บ๊ายบาย อยากจะบอกอีกนิดนึงนะคะว่าและนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่เราไม่ค่อยลงอะไรเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ค่อยได้อัดวิดีโอหรือว่าโพสอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ามันอันตรายอะการที่แบบจะเอาแบบมา vlog ถ่ายเมืองอะไรเงี้ย คือมันอันตรายในการเอาโทรศัพท์ขึ้นมา มากๆนะคะ แล้วก็ แต่ว่าเราก็ได้แบบพยายามอัดอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะฝาก ให้ติดตามด้วยนะว่าแบบคลิปที่เราอัดไว้ก่อนหน้านี้แบบเราจะพาไปเที่ยวไหนพาไปดูอะไรบ้างนะคะก็ ติดตามด้วยค่ะ ตามกันมา